เมื่อเข้าพรรษามาแล้ว พระเณรก็จะได้รับเทียนที่ญาติโยมเขาถวายมา เขาซื้อมาด้วยเงินด้วยทอง กว่าเขาจะได้มาลูกหลานเขาเอาตังค์ให้พ่อให้แม่ อยากจะส่งพ่อส่งแม่เขาไปสวรรค์ไปนิพพาน เมื่อพระเณรเราได้มาแล้วก็หาแจกันที่อยู่ในวัดเนี่ยเอามาตั้ง แล้วก็จุดฉลองศรัทธาเขาหน่อย แต่ก็จุดตอนช่วงที่เราอยู่ ถ้าเราไม่อยู่เราก็ดับให้เรียบร้อยซะ ได้ใช้ประโยชน์ของเขาบางทีก็เวลามืดๆค่ำๆเอามาใช้ได้ จีวรที่เหลือใช้จากพระเณรหรือสึกแบบนี้ที่บางทีเขาก็ซักเอามาดูเรียบร้อยสังกติบางทีก็ยังไม่ได้ใช้เป็นผ้าอาศัย พอเหลือใช้เราก็เอามาไว้ในวัด เราก็ไปให้พระเณรที่ท่านต้องการบางทีสีท่านไม่เหมือนแล้วก็เอาไปให้เขา เขาก็จะได้เลือกเอาไปใช้ ผ้าน้ำฝนที่โยมถวายมาเนี่ย เราก็มาหารว่าตลอดสามเดือน เราจะใช้มีทั้งหมดกี่ผืน เราก็มาหารว่าสามเดือนเรามีสิบผืน ก็หารไปว่าใช้ใช้เวลากี่วัน หรือยี่สิบสามสิบผืนที่เขาถวายมา เราก็มาหารว่าสามเดือนเนี่ยเราจะใช้แบ่งกันกี่ผืน วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ บางทีผืนนึงก็ใช้ห้าวันสิบวัน ก็ใช้ของเขาให้คุ้มหน่อย บางทีพอเหลือแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเย็บ ไปเย็บแล้วก็เอาไปคลุมพวกสังฆภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในวัดหรือของที่เขาถวายเพื่อกันฝุ่นได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะเอาไปทำที่เช็ดเท้าก็จะดูไม่ดี หรือเราจะเอาไปเย็บทำเพดานก็ได้ ทำเพดานทำให้ไม่ไม่ร้อนนะ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละผืนเขาซื้อมาเขาจบแล้วจบอีก อธิษฐานลูกหลานอยากให้พ่อแม่ได้บุญก็ไปซื้อผ้ามาให้เรา ซึ่งไม่ใช่ญาติเราเลย แต่เขาทำให้เราเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องใช้ของเขาหน่อย เรียกว่าฉลองศรัทธาเขาหน่อย ถึงแม้ว่าเจ้าของเขาไม่มาดูไม่มาเห็น แต่อย่างน้อยเราก็ทำหน้าที่ของเรา เราก็ภูมิใจว่าได้ฉลองศรัทธาของเขา ได้อ่านหนังสือมาว่าผู้ใดทำศรัทธาไทยให้ตกไป ผู้นั้นก็จะมีอบายเป็นเบื้องหน้า ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเอาผ้าที่เหลือเล็กน้อยเนี่ยเอาไปทิ้งในถังขยะ ดูไม่ดีเพราะผ้าพวกนี้เป็นธงชัยของพระอรหันต์เขาใช้กันมาหลายพันหลายหมื่นปีแล้ว ฉะนั้นเราก็ไม่ควรให้ตกไปถึงถังขยะ หรือต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ มีความจำเป็นก็เอาไว้ถูกุฏิก็ได้ แต่ก็ใช้ในห้องเราไม่ควรจะเอาเป็นผ้าเช็ดเท้า บางทีเป็นผ้าเช็ดเท้าโยมเขาเห็นก็ไม่อยากขึ้นกุฏิ เนี่ยเทียนที่ใช้แล้วหรือเอามาถวายก็อย่าไปเก็บไว้ อย่าไปซุกไว้ เราสวดมนต์กลางคืนหรือตอนไหนที่เราอยู่เราก็หาแจกันในวัดแล้วเนี่ย เอามาใส่แล้วก็จุดฉลองศรัทธาเขาหน่อย เพราะมันได้มาด้วยความลำบาก หรือตอนที่เราบูชาตอนที่เราเรียนหนังสือ หรือตอนหน้าพระพุทธรูปเราก็มาจุดบูชาเพื่อเป็นการฉลองศรัทธาเขาหน่อย พอแจกันในวัดเราก็พอมีพอหาได้เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้น้ำเทียนนั้นตกลงที่พื้น เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวัง สามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นแสงสว่างกลางคืนได้ แต่ก็ดูเพดานไม่งั้นเดี๋ยว จุดทิ้งไว้บางทีแมวหมากระโจนมาโดนเราไม่อยู่มันก็จะเป็นอันตรายต่อวัดต่อกุฏิเรา ฉะนั้นต้องต้องรู้จักระมัดระวัง เราก็จุดวันละ สามสี่แท่งก็ได้ จุด เพื่อเป็นแสงสว่างเฝ้าห้องเฝ้าอะไรได้ ตื่นมาก็มาดูว่าโอ้จวนหมดจวนหมดอย่าง ก็ไม่นองไม่ไหลลงพื้นท่วมพื้น หรือดอกไม้ที่เขาถวายในวันเข้าพรรษา ทำด้วยความยากลำบากเนี่ยดูสดสวยสวยงาม ทำยากซื้อมาใช้ตังโบก็ตาม หรือแม้แต่ไม้ที่เขาติดกันเทศปัจจุบันในยอดเขาก็ทำเอาริบบิ้นมาผูก เอาริบบิ้นมาประดับใช้วิธีการพับดูแล้วทำไม่ใช่ง่ายเลย หรือโบก็อย่าไปทิ้งเนี่ยอันละสิบบาทยี่สิบบาทสวยๆก็หลายตังค์เราก็มาผูกดูดีหน่อย เนี่ยทำไม่ใช่ง่ายเลย เราก็ควรที่ต้องเอามาเอาแจกันมาวางหรือเอาใส่ใส่ไว้เวลาเราจะใช้เราก็ เราก็หยิบไปแล้วก็มาไว้ที่เดิมก็จะได้ไม่วางเกลื่อนกลาดดีไม่ดีก็ทิ่มเท้า ดอกไม้ที่เขาเสียบนะสวยๆทั้งนั้นเขาเลือกอันดีๆสวยๆ ชูชาติตาเราก็ควรที่จะต้องเอามาทำให้ดี เนี่ย ทำด้วยความยากลำบากใช้ติดกาวใช้แม็กกว่าจะได้แต่ละดอกนาทีหนึ่งเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ฉะนั้นก็อย่าไปทิ้งอย่าไปใส่ถังขยะให้ญาติโยมเห็นแล้วเกิดความ สะดุดใจหรือเสื่อมศรัทธามันก็จะเป็นบาปแก่เราเนี่ยเราก็มาใส่แจกันเอาวางไว้หน้าโต๊ะครู หรือว่าเอาไปประดับห้องอยู่หน้าพระพุทธก็ดูดีดูสวยงาม รวมๆกันแล้วอ่าปีนี้มีแล้วเก่าแล้วเราก็ให้คนอื่นไปให้ญาติโยมไปก็ไม่ผิดหรอก หรือแม้แต่ สังฆทานที่เขาถวายเนี่ยบางทีก็เป็นกล่องพวก ชาพวกอะไรบางทีซองใหญ่ในนั้นมีน้อยเดียว เราก็แกะเอามารวมกันบางทีมีญาติมีพระมาหาเราก็ต้มน้ำร้อนใส่ให้เสิร์ฟได้ นั่นอย่าไปทิ้งทั้งกล่อง บางทีก็น่าสังเวช ยกขึ้นมาเอ๊ะคิดว่าในนั้นไม่มีเขย่าดูก็แก๊กก็แก๊กเห็นว่ามันมีอยู่ชิ้นเดียวก็วางธูปเทียนที่เขาถวายมาเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้ มันก็มีข้างในเป็นธูปสามดอกห้าดอกหรือมีเทียนคู่เทียนเล็กแล้วก็ดอกไม้ จุดประสงค์เพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็อย่าไปทิ้งถังขยะ นะใส่ถุงไว้เอาไปไว้ที่หน้าเมรุ เวลาเขาจะเผาศพเราก็ให้เขาใส่ถาด หยิบเป็นแทนธูปเทียนแทนดอกไม้จันทน์ก็ได้ หรือเอาไปไว้ที่หน้า หน้าเมรุเผาศพก็ให้สัปเหร่อเขาเผาก็เป็นการ ของที่เขาถวายจะเป็นน้ำเป็นนม บางทีโยมเขามาเรียนหนังสือมาปฏิบัติธรรม เรามีเหลือฉันหรืออะไรก็เอามาแบ่งมาเจือจานญาติโยมเพราะโยมพวกนี้อาศัยวัด มาจะได้ไม่มีความบกพร่องด้วยน้ำ บางทีมีสบู่ยาสีฟันอะไรเหลือก็ ให้ผู้ปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นประโยชน์แก่เรา โยมที่ถวายแก่เรา ก็ได้บุญหรือเอาไปไว้ในห้องน้ำ ในที่ต่างๆของเขาก็จะเกิดประโยชน์ อย่าเอาไปทิ้งบางทีหมาคาบเอาไปกินก็ดูไม่ดี พระเณรญาติโยมเขามาเรียนเขาก็จะได้เสพหรือว่าอาหารที่ โยมเขาถวายมาแล้วเหลือฉันเราก็เก็บเอาไปให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมก็แบ่งแยกเป็นถุงๆก็ฉันสักหน่อยสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาไปแจกหรือจะใช้วิธีการจับจับฉลาก เดี๋ยวให้แก่ผู้ที่ถือศีลผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ไม่น่าจะผิดสำหรับเราดีกว่าเราไปทิ้งไปขว้างหรือให้คน พวกเราเมื่อได้รับการบำรุงจากญาติโยมด้วยแฟบสบู่ยาสีฟันสุขสบาย แถมยังมีบัตรยิ้มแย้มหรือว่าจตุปัจจัยที่โยมให้มาก็จะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด อาตมาเองก็มีค่าน้ำค่าน้ำบ้างค่าไฟค่าโทรศัพท์ แล้วก็ให้คนงาน แล้วก็พาญาติโยม ไปสวดมนต์ที่ต่างๆบ้างก็เป็นค่าอาหาร ส่วนหนึ่งก็แจกรางวัลทุกเช้าเรียกว่าสลากพัดตอนเย็นก็แจกวันหนึ่งสี่ห้าร้อย เรียกว่าต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เวลาใช้จ่ายก็นึกถึงว่าในรูปในหลวง ท่านสร้างบารมีทุกข์ยากมากกว่าเราเอาแผ่นดินนี้ไว้ให้เราต้องเคารพในหลวงแต่อดีต ญาติโยมเหมือนกันเวลามีลูกมีหลานเข้าพรรษาเนี่ย เราก็ให้ลูกหลานแล้วเนี่ยขอขมาด้วยกายวาจาใจอาจจะล่วงเกินแม้แต่ชี้เท้าไปให้แม่คุณหรือปู่ย่าตายายก็บาปแหละก็ให้เขามีการขอขมาด้วยกายวาจาใจ เราเองก็จะต้องมีการให้พรลูกหลาน ให้เขามีความสุขมีความเจริญมีความร่มเย็นเรียกว่าต้องเสกลูกเสกหลานเราให้เป็นคนดี ต้องอบรมสั่งสอน เราเกิดมามีประสบการณ์เยอะแยะก็จะต้องหมั่นสอนลูกสอนหลานว่าทำยังไงจึงมีความอดทนทำไงจึงจะเป็นคนดี เรียกว่าต้องค่อยๆปลอบช่วยๆปลุก คนเราไม่นานก็จะต้องตายเหตุนั้นเราก็จะต้อง รีบทำบุญรีบทางฟังความดีเพราะเวลาคนเรามันหมดได้ เมื่อจะหมดแล้วก็ต้องไปสวรรค์กันฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นถืออะไรมั่นนะโยม
อ๋อไม่เอา
M A R อ่ะแก้แกเหยียดขาตรงมา
โอ ย
ไม่กลัวตายนะ
เหยียดขาตรงเหยียดขาตรงมา
โยมแป้งยังไม่กลัวไม่กลัวตายนะ
ไม่ตายค่ะ
ไม่ตาย
ขอตายเลย
ข้อตายเลยไม่ได้ดิเดี๋ยวเพิ่งตายเดี๋ยวทำบุญไปให้
ไม่เอาตาย
ทำบุญเป็นเสบียงไปให้